เมื่อกี้ที่เราเก็บเกือบครึ่งตะกร้าค่ะ แล้วจุดที่สองคือที่เรามองเห็นเห็ดขาเหลืองๆเต็มไปหมดเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ขาจะเหลืองอะทุกคน แสงอาจจะมืดบ้างสว่างบ้าง ทุกคนดู ปรับยากจัง บรรยากาศจริงคือมืดนะคะ ต้องขออภัยหากภาพมันแบบเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง เพราะว่าต้องปรับสีตลอดเวลาเลยค่ะ โอ้ย ทุกคนเอ้ย กลีบแข็งสวยเป็นดอกไม้เลย ขาสวยมากทั้งกลุ่มเลยค่ะไปลุ้นกันกลุ่มที่สองของป่านี้ค่ะ ขาเหลืองๆแบบนี้ทั้งกลุ่มเลย เรียกว่าแก๊งน้องขาเหลือง ดอกยังเล็กมากเลยค่ะ รอดูว่ากลุ่มนี้จะมีดอกที่บานไหมนะคะ ดอกบานของเขาสายพันธุ์นี้จะสวยมาก อันนี้คือเล็กๆทั้งนั้นเลย ได้ยินเสียงรถตลอดเวลานะคะ แล้วเราก็อยู่ติดถนนกันจริงๆนี่ทุกคน ดอกบานสุดใหญ่สุดของเขานะคะ จะเป็นดอกไม้แบบนี้ แล้วก็ดูขาเหลืองจริง นี่อันนี้เห็นชัดเลยค่ะ ดอกบานของเขาทุกคน นี่สวยเนาะ สุดยอด สายพันธุ์นี้ มันอยู่ที่ต้นไม้ที่เขาเกิดป่าที่เขาเกิดแล้วก็ดินนะคะว่าสีของเขาจะเป็นแบบไหน แต่ตรงนี้คือเหมือนต้นคลิปที่บอกนะ ใส่ถุงมือผ้าแล้วมันรู้สึกเหมือนไม่ใช่มือเรานะคะจับเห็ดเพี้ยนๆไปเลยโอ้สวยมากทุกคนเรายังอยู่ในแก๊งเห็ดขาเหลืองกลุ่มที่สองนะ ยังไม่หมดนะคะทุกคนขายาว ขายาวแล้วก็ตัดยาวค่ะ